เมือง Lopburi เป็นเมืองโบราณที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดเมืองหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย อยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ Lopburi และป่าสัก จากการที่มีสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ จึงเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรม และศาสนาตลอดมา โดยมีพัฒนาการที่ต่อเนื่องมาตามลำดับตั้งแต่ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์ จนถึงปัจจุบัน ด้วยความสำคัญที่กล่าวมา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จึงนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ไปทัศนศึกษาที่จังหวัด Lopburi และในวันนี้เรามีโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาแนะนำด้วยค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด Lopburi นะครับ แล้วก็ภายในบรรยากาศของพระราชวังจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ไปทำความรู้จักกับพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์หรือพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศ มีข้อมูลที่น่าสนใจยังไงบ้างนั้น เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โปรดให้สร้างพระราชวังขึ้น ณ เมือง Lopburi เมื่อปีพุทธศักราช 2209 สำหรับเป็นที่แปรพระราชฐาน โดยชาวฝรั่งเศสและอิตาลีเป็นผู้ออกแบบและก่อสร้าง พระองค์เสด็จมาประทับณพระราชวังแห่งนี้เป็นเวลานานๆทุกปี และเสด็จสวรรคตที่นี่ หลังจากรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดมาประทับ จนกระทั่งถึงรัชสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ ตลอดจนสร้างพระที่นั่งเพิ่มเติม ปัจจุบันใช้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ เป็นพระราชวังโบราณที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาที่มีความสำคัญและมีคุณค่าทางด้านสถาปัตยกรรม แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองสมัยหนึ่งของเมืองลพบุรี ซึ่งมีลักษณะเป็นแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เนื้อที่ 41 ไร่เศษ ด้านหนึ่งหันเข้าตัวเมือง ด้านหลังติดแม่น้ำลพบุรี มีกำแพงก่ออิฐถือปูนและใบสมาล้อมรอบ มีป้อมปืน 7 ป้อม ประตูใหญ่รูปโค้งแหลม 11 ประตู ที่ผนังประตูเจาะช่องรูปโค้งแหลมจำนวนมากสำหรับวางตะเกียง เพื่อสร้างความสว่างไสวให้แก่พระราชวังในยามค่ำคืน ซึ่งถือได้ว่าเป็นลักษณะทางสถาปัตยกรรมรูปแบบหนึ่ง ที่นิยมอย่างมากในสมัยรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ภายในพระราชวังแห่งนี้แบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 เขต ได้แก่ เขตพระราชฐานชั้นนอก มีอาคารสำคัญคือ ตึกพระเจ้าเหา 12 ท้องพระคลัง ตึกเลี้ยงแขกเมือง อ่างเก็บน้ำ และโรงช้างหลวง หลังจากที่เราได้เข้าไปสำรวจพื้นที่เหล่านี้ โดย 12 ท้องพระคลังนั้นมีความสำคัญคือ สร้างในสมัยรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อปีพุทธศักราช 2209 เป็นตึกแถวสองข้างยาวต่อกัน รวม 12 ห้อง ใช้เป็นพื้นที่เก็บของและสินค้าของหลวงก่อนที่จะส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศ สมเด็จพระนารายณ์ทรงโปรดให้เบิกผ้าจากพระคลังศุภรัตให้ข้าหลวงใส่บวชก่อนที่พระองค์จะสวรรคต ซึ่งเป็นคลังผ้าหนึ่งใน 12 ท้องพระคลัง นอกจากนี้บริเวณอ่างเก็บน้ำที่เราได้ไปสำรวจมา มีความสำคัญคือ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อปีพุทธศักราช 2209 เช่นเดียวกัน โดยฝีมือบาทหลวงชาวฝรั่งเศสและอิตาลี สำหรับเป็นที่กักเก็บน้ำ ใช้และจ่ายไปตามท่อดินเผา เข้าสู่ตึกและพระที่นั่งต่างๆในพระราชวัง น้ำเหล่านี้ไหลมาตามท่อดินเผาจากอ่างซับเหล็ก ซึ่งอยู่กลางหุบเขานอกเมืองลพบุรี เขตต่อมาคือเขตพระราชฐานชั้นกลาง มีพระที่นั่งที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสององค์คือ พระที่นั่งจันทรพิสาร และพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท สมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎและทิมดาบขึ้น ต่อมาคือเขตพระราชฐานชั้นใน มีพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ เป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และหมู่ตึกพระประเทียบ 8 หลัง สร้างในสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งพิมานมงกุฎ สร้างขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สำหรับเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ สำหรับพระที่นั่งพิมานมงกุฎชั้นล่าง จัดแสดงนิทรรศการถาวร2เรื่องคือ 1. เรื่องสมัยก่อนประวัติศาสตร์แถบภาคกลางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อประมาณ 3,500 ถึง 4,000 ปีมาแล้ว จัดแสดงโบราณวัตถุที่พบจากการขุดค้นที่แหล่งโบราณคดีในจังหวัดลพบุรี เช่น โครงกระดูกมนุษย์ ภาชนะดินเผา เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะ และเครื่องประดับที่ทำจากหินและเปลือกหอยเป็นต้น 2. เรื่องอารยธรรมลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา จำแนกเป็นเรื่องเมือง และการตั้งถิ่นฐาน เทคโนโลยี และการดำรงชีวิต อักษร ภาษา ศาสนสถาน ศาสนา และความเชื่อ พระที่นั่งพิมานมงกุฎชั้นที่2 จัดแสดงนิทรรศการถาวร4เรื่องคือ 1. เรื่องประวัติศาสตร์และศิลปกรรมภาคกลางของประเทศไทย อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 หรือสมัยอิทธิพลศิลปะเขมร โบราณวัตถุที่สำคัญได้แก่ ทับหลัง พระพุทธรูปนาคปรก พระโพธิสัตว์ เป็นต้น 2. เรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะในประเทศไทย จัดแสดงศิลปกรรมแบบต่างๆที่พบในภูมิภาคต่างๆในประเทศไทย ที่มีอายุราวศตวรรษที่ 11 เป็นต้นมา 3. เรื่องเครื่องถ้วยที่พบในประเทศไทย จัดแสดงเครื่องถ้วยแบบต่างๆ ทั้งที่ผลิตในประเทศไทย รวมทั้งเครื่องถ้วยจากต่างประเทศเช่น เครื่องถ้วยจีนและเครื่องถ้วยเวียดนาม 4. เรื่องประวัติศาสตร์และศิลปะโบราณวัตถุ พุทธศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมา หรือศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ โบราณวัตถุที่สำคัญได้แก่ พระพุทธรูป บานประตูไม้แกะสลัก ชิ้นส่วนปูนปั้นประดับสถาปัตยกรรม เหรียญตรา ผ้า เครื่องเงินเครื่องทอง และเครื่องถ้วยเป็นต้น การเข้ามาเที่ยวชมที่วังนารายณ์ราชนิเวศน์ในครั้งนี้ ถือว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ ได้ชมความยิ่งใหญ่ของพระราชวังในสมัยก่อน ได้เห็นวัตถุโบราณอันทรงคุณค่าในหลายรูปแบบ หลายสมัย และหลายศาสนา ทั้งยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆ อีกมากมาย เป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สมบูรณ์อย่างยิ่ง ถ้ามีการจัดกิจกรรมแบบนี้อีก ต้องได้รับความสนใจและมีผู้เข้าร่วมอีกมากมายแน่นอน และทั้งหมดนี้คือ ลพบุรี วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระกาฬคู่เมือง ปรางค์สามยอดลือเลื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์
ฝากกระเป๋าไว้ที่ไหน
เราไม่ต้องมีบทพูดอะไรเข้ามา
โอเค
ดินถุงเท้าขาด
ไม่ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ มาพลิกบทดิแกผู้ชายธนาธร
เฮ้ยอยากถ่าย
พลิกบทอะไรนะ